อย่าให้พีเดกูเกิดบอกแค่เนี้ย
ฉันเอาคาถาในเธอลงไหล
เลวานอก็เลวานอเหอะ
เอวชัยก็เอวชัยเถอะ
ไม่ความเริ่มเสียท
ตายกู โอ้โหเจอทุบหน้าหัก ยามเมื่อบ้านของฉันบิน บินลง
ำไม่โอยคนนี้
จุดบาเฟต
คนไหนไม่ใช่ไอ้คนไหนไก่ เอา แล้วแม่งเรียกกูแต่ไม่คุยกับกูฮัลโหล
ขอเข้าเออคนที่มึงส่งมา
ไม่รู้เหมือนกัน
First fatality.
I'm the problem. Every guy, every day,
สมบูรณ์มันจริง
I the way on the road.
ตายแล้วคงต้องยืนเววาสตันไปหนึ่งทีสตันไปอีกหนึ่งทีโอ้ทำไมกูสตันมึงไม่เข้าเลยวะ
อืม ทีมพูดท
โอ้ มีแฟกต์มีแฟกต์ บ่ต้องไป
ตันไม่เข้ากูก็ตันใหม่
บ่ต้องไปรี เจ้าเพิ่นมาคุยยังกัน มีแต่น้อง เที่ยวมักแล้วประตูขาค่อนมันบวช เที่ยวมัก
โอ้โหมึงอันตีใส่อันตีกูเนี่ยนะ
ไม่ดีเหรอ
ตายสิ พ่อง กูอันตีแล้วแม่งอันตีสวนน่ะ ใครจะตายแม่ง ซับมันอันตีเพื่อน หัวควายแหง ตายไหม
ำทำไมมันไม่ต้องเดินมางั้นวะ
โชว์โชว์ห้าวนักก็เจอแม่ง
เออ
เงียบ เงียบ
กูเล่นเอพิก
อะไรมีได้เอพิกเหรอ
อ้าวอะไรของมึงเนี่ย
มึงพูดอะไรเมื่อกี้
มึงงงไหมพี่ไงพี่แทงมึงงงไหมเมื่อกี้
เฮ้ยมึงพูดมันจะเอพิกเว้ย
เออม้าสวดดาบ สติงบูทนะเนี่ย
それでも君は一度何もเซอีเซโม
เออ
เอเลน
เขาเรียกผมว่าเอเลน
เขาเรียกผมว่าซี พูดผิด
เขาเรียก เขาเรียกผมว่า
อะไรของมึงไง
คนหล่อสตันไป
อ่าไม่ได้โดนสโตนแล้วครับ กูบอกเลยครับมึงจะตันกูไม่ได้อีกต่อไป
วันตีแม่ง แต่มึงอะคุ้มแม่งออกนูกันทีมกูได้อย่างเยอะแม่ง เออโอ้ยอย่างแรงแม่ง กูจะได้กลับบ้านอีกแล้วเหรอนี่ บ่ทนกลับบ้านเนาะกู
ผ่านแล้วไม่เปลี่ยนวาเดน
ชิปเปเดนู
เรียนเกือบตาย เรียนเกือบตาย
โอ
เออ้
แม่ง
แม่งลุมยิงกูสามตัวผุนหาวนี่ ตัวอื่นมีให้ยิงมึงไม่ไปยิงกันวะแม่งมาลุมกูสามคนหนุนแม่ง
มันมันถึงระยะแค่นั้นไง
แล้วกูไม่ยิงกูไม่ยิงตอบด้วยนะกูกูมายิงไอ้นี่แม่ง
แคลิคิวแคลิคิวบร วันชิววันชิว nice เออเฮีย
แม่งแก้กูเกิน ตีตอนไหนแม่งก็ตีสวนเลย กูจะไปฆ่าเขายังไงแม่ง กวนตีลานตีสวนเลยนะ
ต่อเซนยาสุดต่อสุดพอซีมอสอง
ไอ้มันลงไม่เลย
ป่วยเหอะ
สุดต่อซีมอสอง
มันไม่อมไมค์มันมันมันดูดไมค์แล้วก็ลิ้นขยับไปขยับมาอย่างว่องไว
ใคร
ใช่ไม่ใช่
อะไรวะ
มึงเบิร์นเบิร์นไมค์มาแล้วกี่ชั่วโมง สารภาพมา
โอ้โห
มึงเบิร์นไมค์มาแล้วกี่ชั่วโมง
ทีมกูมันเถื่อนเนี่ย
ถ้ามึงจะขนาดนี้มึงก็ชนะ
วัยรุ่นไฟเอ็มอยู่
ไม่เอ็มบอซานแอคอีกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ นี่ พอครับ เนี่ยแม่ง
โอ้ยเหี้ยนี่เหี้ยจริงไอ้พวกพูดไอ้เหี้ยจริง
วัยรุ่นไฟเอ็มไง
วัยรุ่นกี่ชัยมึงไม่วัยรุ่นไปมึงเป็นวัยรุ่นกี่ชัย
เอ อ ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
ได้ไม่ใช่ได้ปะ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 
คุยไก่จะฆ่ากูจะฆ่ากูคุยไก่จะฆ่ากู
โอ้ยแม่งแบบเพื่อน โอ้ยหนูแม่งก็ damage อ๋อ double damage จ้ะ แบบเมื่อโคตรแม่งทำไมนูมันรีเร็วจังวะกูเพิ่งปลดเองนูกูเพิ่งปลดแม่งรีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้สิบห้าวิเองสามสิบวิวะ
รีเร็วกว่า skill หนึ่งกูอีก
สิบห้าวิป่ะมันเร็วอยู่นะเว้ยหนูอะ บัฟล่าสุดมันเร็วสัตว์เลย ต้องปลดปุ๊บเอาปั๊บอ่ะนึกว่าเอาปะ
ไปเล่นวะ
ไซเลนเอาหรือไซเลน
What about
เฮ้ย
โอ้โหตีกูทีเดียวพ่อง เลวานอร์อย่างเลด
อย่างเหตุ
เลวานอร์เลดจัดเลยอะแม่ง
ไหนมึงพีเดเมื่อไหร่จะเลทไอ้เหี้ย
ทีเดกูหายไปแล้วแม่ง
<laughs> กูบอกแล้วเป็นพิเศษเนาะ
ใครบิงว่าแม่ง ตัวกูนี่ทำหาอะไรไม่ได้เลยเจอแค่ ไม่มีอันติเหมือนหมาเลยกู
เฮ้ย
หลังๆก็เพิ่งไอเทมกันแล้วครับ
เทียมไอ
ไอเทมก็สู้ไม่ได้แม่ง ถ้ากูจะอันติแล้วแม่งอันติสวนอย่างงี้แม่ง เลือดไม่ลดเลยแม่งกูอันติแล้วซับมันอันติ
อาวุธอาวุธ
โอ้ยเจ็บ
อ่านี่ก็บิ่งให้กูตื่นอยู่เรื่อย บูมาเนมูมา ยิบไปดมู
โคตรเฟี้ยว ในการแบบให้เพื่อนเข้าไปแล้วแบบปูพรมแบบสวยๆ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นเขาเรียกว่าหลอกใช้ต่างหาก
เฮ้ยชอบคำมึงว่ะมันคือความจริงเพื่อน
เออ
มัน <laughs> คือความจริงอะค่ะ
เพื่อชนะแล้วเราต้องทำทุกวิถีทาง
ใช่
นะ
มันคือสิ่งที่ถั่วถั่วต้มเพื่อนใช่ปะ
ได้ เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อชนะ
ใช่ปะ
เพราะผู้ที่ชนะจะได้เขียนประวัติศาสตร์
เย็นลู เรื่องห่วยเหรอ
เหี้ยอะไร ฮะ
เรื่องห่วยเลยเขียนภาษาเรื่องห่วยเลย
ตัวกีนมาผสมกับพระนเรศวร
<laughs> รีสวนอย่างนั้นหรอกเหรอ
น้องเขาเจ้าอยากไปอยู่เด้
ก็ไปดีใครห้ามไม่มีใครห้ามนี่มึงก็ไปรับเขา
ไม่ไงมันจะกลับมาทันมันไปทำงานไหมล่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยจะรู้ไหมล่ะว่ามึงจะไปไหนมั่งอ่ะแต่กูจะรู้ได้ยังไงอ่ะมึงก็ต้องคุยกันดิระหว่างทางอ่ะ
แต่กูก็อยากแวะแวะแวะวัดนะ
เอาแล้วแต่มึงไอ้เหี้ยเอาแวะก็ได้แวะก็ได้ไม่ซีเรียส
เพราะว่า พูดพูดกับบักมินว่าจะแวะไง ว่าจะเพราะว่ามันผ่านผ่านหลายวัดอยู่นะ ว่าแต่มึงจะไปผาแต้มหรือผาชนะใดมันอยู่อยู่ใกล้ๆกันแหละ
เอาชาใดมันอยู่นี่ไม่อยู่อ๋อเออ
ไม่ไม่มันอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันแค่ทางขึ้นคนละทาง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยไกลอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยไกลใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกล
เออมันด้วยไกล
เอากูแม่เอากูแม่ เกือบเบิร์ดมึงอย่าปล่อยหมานะมึง
ปล่อยไปแล้วไง
อย่าปล่อยหมี
กูเอา assist กูก็พอใจ ห้าวไงแม่งห้าว เพื่อนไม่อยู่แม่งบิงเข้ามาคนเดียว
เอาเป่ง
เฮ้ยเว้ยแม่งแม่งเสียงยี่หวายเลยมินิเกเตอร์แม่งกูกำลังเข้าคุยไก่
เกาควยไก่
เลวานอร์แม่งได้นี่บ่อยจังวะแม่ง double damage บ่อยมากเลย
คิเบอร์ได้ปะ
มันนักเลง
Not all of us are inside the ring. Not all of us are worthy of continuing either.
โอ้แม่ง
ทีมกูยี่สิบเจ็ดกูแอไอกูมีส่วนร่วมไปสิบเจ็ดอะแม่ง
ห่วยเอ้ยออกเทนไอ้เหี้ย
มินมินมินมันอยู่ตรงบ่อ warp warp ออกมาจากฐานนน
บอกกิ้งหยัง
มันยืนมันยืนเอ๋ออยู่นู่นฝั่งโน้นนน
เฮ้ยยืนเอ๋อมาไม่ใช่ว่ามึงแบบ
เป็นแบบนี้ล่ะพอ
แล้วแม่ง skill โอ้โหแล้ว skill เข้ากูคนเดียวเลย กล้องสามตัวเกือบกลับบ้านเก่าไอ้ห่า เห็นไหมเนี่ยสองตัวนี่เมน บักเมน
อะไร
เห็นไหมนี่สองตัวยืนรออยู่นี่ อยู่นอกคอกด้วยแม่ง
ว่า
หลับ เออ
<laughs> ใบกูรอเลยแม่ง กูไม่มี skill แม่งมึงใบไปก็เท่านั้น skill กู cooldown หมดเลย โอ้โห รวมบ้องไม้ไผ่ทีเดียวร่วงเลยแม่ง เจอบ้องไม้ไผ่ทีเดียวร่วงเลย
แอทแทกของไททันแถวนี้
証明。
แบนเนี่ย
อยากเอาคอติก หรือว่ากูหมอกันเล่นคอติกไปเล่นแรงเนี่ยอะไร
เล็กซ์ เมกาโลดอน อีเกิล มัมมัส พุเทล่าไลออนจักขันคอง คามาคิริบราคิโอ
มึงเอาไม่เก็บทีกูไม่ไหวละ เหี้ยห่วยเย็ดแม่
เป็ด
อะ
กูกำลังจะพูดเลยแม่ง
คือกูก็อยากให้มันพูดนะแต่คือแบบบางทีแม่งมันเงียบแล้วมันก็แบบรำคาญอะไรเปล่าวะ
ห้องตายแล้ว
แต่วันนี้ทำไมกูแบบกูแบบยิงง่ายไงไม่ใช่เป็นบัฟไง ไอ้เพื่อน โอเคไม่คุยด้วยยังงอนกูไรสัตว์เนี่ยงอนไม่ใช่
เออมัน
ก็งอนเกินโอ้ย
เด็กน้อยแม่งกระโปงกะลามาม่าปลากระป๋อง
เหี้ยวิ่ง
นั่งยองๆขี้แม่ง
優秀の入れ強き
มาแล้วมันมาแล้ว
แต่กูเล่นสดีเสมอไม่ใช่
เอสเอล อาเบนไรดา
เสก
เฮ้ยฟัง
จูกา
โอ้โหแล้วกูไม่ได้ขยับ อะไรมันเรียนตีบอกเมื่อกี้
บัว
ฮะสีกดให้ใช้หลายครั้งเลย
เดี๋ยวกูหา
บ้าบ่
ให้โอเคนะ
อีไอ้นั่นเนี่ยอีซับมึงเนี่ย
กด
อันตีหมดแล้วกูไปอันตีแม่งอันตีต่อ เอาโดนใบคืนไปไงล่ะมึง
เอ่อนายทีนายที ไอ้เหี้ย
เออ
เอ่อ go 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 bro
โอ้สตันเอาสตันกูเข้าไปเอา <laughs> กูรอด รอดมาได้ไงวะเนี่ยแม่ง อย่าให้กูเลด มึงอย่าให้กูเลดนะมึง
บ้าเหรอไอ้เหี้ยเอาสิบโมงอ่ะ
<laughs> อ่องเมียนกูเพิ่งวิ่งออกมาถึงจะกลับมา
นี่เล่นข้อติกแม่งแชมป์ตลอดเลย
อ่องเออกูเพิ่ง
กลับ
หรือว่า
ออกไปแม่ง
ทำไม
มึงควรไม่เล่นข้อติกวะ
โอ้เกือบตาย
ยินลู
You are the Apex Champions.
โอ้ย
Got your
อาจจะทีมดีเนี่ยส่วนหนึ่ง
got to go to the next round.
หรือคิดว่าอ้วเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหรอ
ก็จะคิดเป็น